มีได้ตัวดีกว่า
ใครรู้
หนูจะรอเขาดีไหมอ่ะ
โอ้โห นี่เหรอ เพื่อนเพื่อนพี่ไม่มีใคร on ROV กันสักคน
เล่นแล้ว
10 คนเลยนะนับดูดิ เพื่อนพี่ไม่ on กันสักคนเลยอะ สงสัยเขาทำงานกันเนี่ย อย่าแย่งไวโอผมนะ
อืม ใช่ โอ้โหเขาไม่อยากเลย
อื้อหือ carry ทั้งทีม ถ้า carry ทั้งทีมกูเป็นแท้งนะ นัดคิดว่าใหม่ใหม่จะแต่งตัวยังไงมาวันนี้
ไม่รู้สิแต่ส่วนใหญ่ก็เสื้อยืดกางเกงยีน เท้าเข้าไป เฮ้ยหนูอยากไปถ่ายรูปด้านบนอ่ะ
ฮะ
ถ่ายรูปชั้นห้า
ชั้นห้า
ใช่ใช่ใช่ที่มันเป็นโซนถ่ายรูป
อ๋อ รู้ละ
อยากไปอ่ะ
รู้จักแมว เอ้ย ไปถ่ายได้ พี่ก็อยากถ่าย
มันถ่ายฟรีใช่ไหม
ถ่ายฟรีดิพี่ยังมาถ่ายกับจ๊าบสองคนเลยวันที่ไปชาบูชิอ่ะ ก่อนนี่ พี่จะไม่เล่นกากละ
อืมขอร้องล่ะนะอย่าตอบแชทเขาไปด้วยเล่นไปด้วยได้ไหม เปิดโหมดพระจันทร์ดีกว่า
โหมดพระจันทร์ห้ามรบกวนหรือเปล่า
อยู่ไหนวะพระจันทร์ ใช่ใช่ใช่ แชทจะไม่เด้งเลย เมื่อก่อนเคยเปิดแล้วลืมปิดอะเพื่อนด่ากลับไปกลับมาได้
อืม
ตอบช้า ช้าแค่2 ชั่วโมง
พี่เคยเล่นแล้วลืมเปิดโหมดพระจันทร์นะ โดนโทรหาระหว่างเล่นเกมอะ
อืม หนูเล่นทิกซี่ไม่เป็น หนูเล่นทิกซี่ไม่เป็นนะแต่ว่าจะพยายาม ไม่จะพยายาม
ไอ ไอจะไปด้านล่าง
ขี้ปวดขี้ปวดขี้เลยตอนนี้
ปวด
I always find my mark.
กิกซี่อ๋อเมดไวเลน นัดเจอคู่รัก คู่ไม่ใช่สิคู่แฝดดิ เฮ้ยแวน
It's all skill.
เราไปเจอไม่เออหนู
ไม่ ไวโอเลต จะแพ้แวนไม่ได้
น้อง หนูเดินลงมา
แวนมึงออกอะไรก็ได้แต่มึงอย่าออกเวทก็พอ ฆ่ามัน วันนี้มันเป็นวันวัดดวง carry หรือเปล่าเนี่ยนัด
ไม่รู้
ดูทีมเราทีมเขาดิ
ดูเน็ตพี่
เน็ตพี่คือ
มันง่ายมากไม่ไหว
อ่อนเนาะ
ไม่ไหวไม่ไหว
แวนเดี๋ยวก่อนดิแวนใจเย็นแวน แวนกับอลิส ไม่ไหวนะครับอย่างเงี้ย
I never miss a shot.
ไปดูแคลรี่
เขา
ไม่อย่ามาเล่นกูไม่เอา
เขาบอกอันนี้
พี่ตาย ไม่ได้ พี่บอกนัดว่าพี่จะ
พี่เขาไม่รู้
เล่น
มันยังไม่มีเลย
Let me take the shot. Aim. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อืม
Miss a shot. An enemy has been defeated.
ไม่ห้าวอะถ้ากูห้าวเดี๋ยวป้อมกูก็แตก
เฮ้ยทำไมอาญาไม่ไปดูแครี่วะ
อลิสจะล่อตีนกันเหรอ
It's over.
ไม่ดิอลิสอะนิสัยเสีย
พี่ไป เออไม่ไปที่
อลิสเดี๋ยวก่อน
พี่ไม่สามารถที่จะ
ทิ้งกูทิ้งป้อมแล้ว
Let me take the shot.
ห้ามตาย
ยังไงวะ
ของพี่ยังออกแค่อันเดียวอยู่เลยนางจะเล่นพี่แล้วอ่ะ
แครี่ไม่มีบอกแล้ว
เอา เน็ต
I never miss a shot.
อ๋อ อาย่าอยู่กับแครี่
An enemy has been defeated.
ใช่เพราะว่าเรื่องไม่ถูกแล้ว เขาไม่อยู่แล้วนี่
Let me take the shot.
ไม่รู้ค่ะ อืม ไม่รู้
บังแวนก่อน แวน เก่งอยู่
อืม
Aim.
อืม อืม
It's over.
เก็บอลิสก่อน
Ultimate.
แวนไม่เอาดิ แวนไปช่วยแค่อลิสตลอดเลยอะ
ไม่เคยทำเลย
แวนเขา
It's all skill.
เปิดแล้ว เขาเปิดถึงไม่
Let me take the shot.
อยากเหรอ อยากขนาดนั้นเลยเหรอค่ะ อยากได้หนึ่งเหรอ
โอ้ยนี่มันคุมพี่อยู่
ใช่
Shut down.
ไม่ค่อยเลย
Your team has destroyed a tower.
กลัวแบบเข้ารีบรีบรีบเข้าแล้วมันห้าวอะไรอย่างเงี้ย
ว่า เป็นเรื่องนะ มันจะเรื่องว่า ไม่มีเรื่องเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เรื่องอะไร
ขอบคุณมาก
An ally has been
แต่โล่ อย่าเพิ่ง ห่วงโล่
It's all skill.
ห่วงเลือดกูก่อน
Your tower has been destroyed.
ป้อมบนแตก
ก็
Let me take the shot.
เกมนานอยู่6 นาที
แต่ต้องแต่คือ4 นาทีแตกแล้วเนี่ย
It's all skill.
ไม่รู้จะเอามือไหนทักเลย
อื
Onslaught.
ม
I never miss a shot.
เห็น
Your team has destroyed a tower.
แต่ไม่ได้
An ally has been defeated.
อุ้ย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 ตัวอะไรอ่ะ
ที่นี่คือ
ใจเย็นนะใจเย็น พี่สู้กับไฟ สาย fighter อยู่
You have defeated an enemy.
คิวพี่คิวหรือว่าพี่ลาดนัดอะ
Let me take the shot.
An ally has been defeated. Bloodbath.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เลือดเกือบหมดหลอดกลั บบ้านก่อน
หนูจะเป็นใช้เวลา ไม่ตายเลย ไม่ตายใช่ไหม
It's all skill.
อ๋อ
Shut down.
ไม่ถึง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
น้องคิกซี่สายโหด
หนูเล่นทิกซี่ไม่เป็นหนูบอกเลย
I never miss a shot.
นี่มัน รวมทีม
หนูเล่นละครภาษา
โอ้โห ทำอะไร ตัวเป็นเกาะให้เขาบูเหรอตัวไม่เอา ตัวไม่เอาหนีก่อนตัว เขาหนีก่อน เวนไม่เอาเวน
หนูไปที่ไหน
ตัวอย่าเพิ่งเป็นเลือดให้
It's all skill.
ห้าวเกินไอ้ตัวที่มันเป็นโล่ให้พี่อะ
ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่
<laughs> บวกลำบากไม่ใช่เลย
An ally has been defeated.
ไม่กล้องมาก
เขาจะเอาป้อม ล่าง
I never miss a shot.
เชื่อค่ะ โอ้โหขนาดนี้หนูไม่ได้
An ally has been defeated.
เก็บแวน เอาแวนให้ตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
อยากให้แฟนค่ะ
I never miss a shot.
อุ้ย แวนอะไรอะแวนโหดแรงจัง
โอ้ สวยค่ะ
An enemy has been defeated. Forward.
อ๋อ
Has been defeated. An enemy has been defeated.
เจอ ยมทูตขี่ม้าขี่ม้า
Enemy double kill.
ขี่ม้าดำ
Ultimate.
อืม
An enemy has been defeated.
อืม
Your tower has been destroyed.
โคตรกลัวเลยตัวเมื่อกี้
Minchang Horan Iwing. Shut down.
อื ม
You have defeated an enemy. You have been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate.
ท้อ ไม่ต้องท้อ อย่า อย่า อย่าเพิ่งท้อ
Min naho nataparan ibokanen. Rally! I always
ท้อ ท้อต้องเรียนทีมไม่ครับ เลิกเล่นแล้ว
You have defeated an enemy. Aim. An enemy has been defeated.
เอย่า อย่าเพิ่งเครียดนะคะ
I never miss a shot. Your team has destroyed a tower.
นั่นไง นั่นไง
You have been defeated. An ally has been defeated.
นาคอส สายโหดกระโดดฟัด เวทมันแรงมาก
Minchang Horan Iwing.
เดี๋ยว สู้ๆนะเป็นกำลังใจ ทำไมทำเสียงงี้อะ
นี่อันนี้ลง อ้า
An ally has been defeated. I never miss a shot.
เกลียดเกลียดน้ำเสียงอะสู้ๆนะเป็นกำลังใจ
Your team has destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated.
จะแตก
เป็นไร
จะแตกแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เหลือกู คนเดียว
It's over. I never miss a shot.
เดี๋ยว
พี่ออกของไม่ใช่
ฮะ
เออพี่ออกของไม่เป็น
ออกพี่พี่เคยออกนี่แล้วมันแรงเฉยๆใช่ไหมหรอก หาของ กูยืนหาของอยู่
พี่ ออกดาบคีดิ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ออกดาบคีแล้วก็ออกบูซิปเอ้ยไม่ใช่บูซิปดิ
An ally has been defeated.
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งตีกันนะ
อ้าวเหรอ
กำลังหาของอยู่ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งโจมตีกันทางอ้อมนะ มันเอา Dark เหรอ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Enemy double kill.
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหรือกูคนเดียวเหรอ
An ally has been defeated.
เฮ้ยได้ไงวะ เฝ้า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 
I never miss a shot.
ฟอร์ด เฮ้ยมันแรงเกิน
Destroyed.
เจ็บจี๊ดเลยอ่ะ
An enemy. You have been defeated.
พี่โดน พี่โดนแวนตบ อย่าป้อมกู
Enemy ultimate.
ป้อมกู ดี ไม่ทันไปหาอะไรทำดีกว่า ไม่รู้ใช่ถ้า